เราสิอยู่บ่ล่ะ ไปออกไปธุระ
พาสุกัสไปธุระก่อน
อืม
ที่บนท่านพระครูปัญญาพิธิวัฒน์แล้วก็เจ้าภาพโปรยดอกไม้ จะได้นำช่อผ้าเข้าสู่ อาแท่น นั่งนั่งนั่งเลยตั้งหนึ่งมาทุกท่าน เจ้าภาพช่อสอง เพราะว่าเพื่อกับตัวแทนผู้ใดผู้หนึ่ง หาทักกัน อ่า เจ้าภาพก็ดีเจ้าภาพอย่างนั้นละช่อโดยโปรย อีกเจ้าน้อยก็มาหอบไปอาบเจ้าของมองนี่คนว่า ลูกไปน้ำเดียวอุ้ยอุ้ยคนนี้เนี่ย เนี่ย ทองอุรามอย่างดีคนนี้เนี่ยไปอุดแต่ดาวเลี้ยงคน เอาสาธุ
สาธ
อ่าสา
ุ
ธุ สาธุ สาธุอ่า อายก ยกไปเข้าสู่แท่นก่อน อาจจะได้เรื่อยๆครับถือว่ายกร่วมกัน
อืมมีสายสิญจน์มาพร้อม
อ่า
เหมือนเข้าพิธีเลย แล้วมีสายสิญจน์มาหาเราด้วยเห็นไหม
เจ้าภาพแต่เขาว่าจะเรียกนี่ต้องไปเลยเนี่ย เจ้าภาพ เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพยก ได้ล่ะ ครอบครัวน้ำสมบูรณ์
อืมเหมือนแบบได้ยกร่วมกันทุกคนงี้นะ เออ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 ใช่
เอา ได้เวลา ยกก่อนก็ทำพิธียก
ไปแล้วไปแล้วสาธุ พี่จับเอาได้เด้อ โอ้ไปฮอดพุ่นแล้ว พี่จับเอาเชือกด้วยเอาสายสิญจน์ด้วย สาธุ เดี๋ยวแล้วช่อที่หนึ่ง
นอทองจานแปะหน้าตัวเอง
เออ
ตัวแรก ก็ ปิดไป